คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัด
รายการ RMUT Society จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดรกุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการดรกุลกนิษฐ์ทองเงา
สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เปิดเวทีให้คุณแสดงความสามารถกับการประกวด รายการวิทยุสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสุขภาวะสังคมไทยครั้งที่ สี่ ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท เปิดรับผลงานตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดตามรายละเอียดใบสมัคร และเงื่อนไขการส่งผลงานได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คิสเรดิโอคลับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิสเรดิโอคลับ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด สาม เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง
รายการดีมีสาระ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Society ค่ะ พบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงานะคะ ก็มาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยบนคลื่นนี้ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ มาเจอกันนะคะ ก็เช่นเคย ดิฉันก็นำข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษามาฝากกัน ก็เพื่อที่จะอยากให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นเวทีหนึ่งในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน หรือแม้กระทั่งผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นะคะ วันนี้ไปที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิกันบ้าง ซึ่งที่นั่นเขาได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ได้พัฒนาต่อยอดเครื่องวัดกลิ่นข้าวสาร เพื่อที่จะนำไปสุ่มตรวจวัดกลิ่นหอมของข้าวแต่ละสายพันธุ์นะคะ ซึ่ง ที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นอย่างไรและเครื่องนี้ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วจะได้ประโยชน์อะไรอย่างไรบ้าง เราจะได้พูดคุยกับเจ้าของผลงานวิจัยกันนะคะ นั่นก็คือดร.พนิดาหล่อวงตระกูลค่ะ ซึ่งดร.พนิดานั้นเป็นอาจารย์ประจำสาขาฟิสิกส์นะคะ ของมชรสุวรรณภูมินั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ ดร.พนิดาก็อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คงต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อที่มาของการคิดค้นเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารนะคะ ว่ามีที่มามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ
อ๋อค่ะ จริงๆเอ่อเนื่องจากเมื่อประมาณสองสามปีก่อนนะคะได้มีโอกาสติดตามอาจารย์ที่ปรึกษานั้นซึ่งในตอนนั้นเนี่ย เอ่ออาจารย์เนี่ยก็ยังเป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่มหาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ไปดูงานเกี่ยวกับเอ่อที่โรงสีแห่งหนึ่งนะคะพบปัญหาเกี่ยวกับการปลอมปนของข้าว แล้วก็รวมถึงปัญหาการทำกระบวนการทำข้าวข้าวกล้องงอกอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกระบวนการทำแล้วก็การเก็บในบางครั้งเนี่ยข้าวที่บรรจุบรรจุถุงขายเนี่ยมันมีคุณภาพที่ที่ต่ำนะคะประกอบกับตอนนั้นเนี่ยใกล้เรียนจบพอดีอะค่ะก็เลยพอจบแล้วเนี่ยก็เลยนำเอาหัวข้อตรงเนี้ยมาเป็นงานวิจัยหัวข้องานวิจัยต่อยอดนะคะเพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพของข้าวโดยใช้เอ่อกลิ่นเป็นตัวบ่งชี้อะค่ะ
อืม
จึงกำเนิดไอ้ตัวเครื่องเครื่องตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะแสดงว่าเครื่องตัวนี้มีไม่ได้มีขายวางขายในท้องตลาดหรือว่ายังไงคะหรือว่ามันมีอยู่แล้วแล้วอาจารย์มาพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาคะ
ค่ะจริงๆแล้วไอ้ตัวจมูกเครื่องจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีขายในต่างประเทศอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันซึ่งมันมีราคาแพงมากในเอ่อในในในระดับเป็นล้านนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะซึ่งมันก็ไม่แล้วก็มันยังไม่เหมาะมันยังไม่มีใครที่เอามาประยุกต์ใช้กับงานข้าวโดยตรง
อื
ค่ะ
มค่ะก็คือโอ้เป็นร้านถ้าเกิดว่าผู้ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่รายใหญ่อะนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้แต่ถ้าเป็นรายย่อยๆอืมก็ลำบากเหมือนกันทีนี้อยากจะ
ค่ะ ค่ะลำบากค่ะ
ค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของเครื่องอะค่ะว่ามีมีการประกอบอย่างไรเพราะว่าอาจารย์บอกว่าได้ได้คิดค้นขึ้นเองด้วยในในบ้านเราด้วยอะค่ะแล้ววัสดุอุปกรณ์นี่จะสั่งซื้อที่ไหนไหมหรือว่าโอหาซื้อได้ในบ้านเราเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อในตัวเครื่องเนี่ยค่ะคือเราประกอบขึ้นเองหมดเลยเราเราเป็นเอ่อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาเนี่ยค่ะก็คือเอาเอา
อืม
เอ่อไปซื้อมาจากบ้านหม้อหรือว่าซื้อมาจากเอ่อตามตามที่ต่างๆที่เขาขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเป็นเอ่อชุดเครื่องมือ ที่เรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือภายนอกเนี่ยคือลักษณะมันคล้ายๆกระเป๋ากระเป๋าถือคล้ายๆกระเป๋าของช่างแต่งหน้าเลยอะค่ะ <laughs> มันสะดวกที่ในการที่จะถือไปไหนมาไหนอะเวลาเราต้องการที่เก็บข้อมูลภายนอกข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่เมื่อเปิดเข้าออกเข้ามาออกมาแล้วเนี่ยอุปกรณ์ข้างในเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เราเรียกว่าระบบของจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือเราเรียกสั้นๆว่า e-nose นะคะ
ค่ะ
อ่ามันจะประกอบไปด้วยเอ่อ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่สำคัญต่างๆอย่างเช่นระบบการ flow ของอากาศจากปั๊มแล้วก็การควบคุมทิศทางของ solenoid valve นะคะซึ่ง ถูกควบคุมโดยโดยคอมพิวเตอร์นะคะระบบลำเลียงอากาศนี้นะคะจะเข้าไปยังภาชนะบรรจุข้าวสารซึ่ง
อืม
ในในภาชนะเนี่ยเราสามารถจะบรรจุข้าวสารได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมนะคะก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ทำการดัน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 กลิ่นนะคะไอตัวระบบโฟลว์นี้มันก็จะไปดันกลิ่นข้าวเนี่ยไปยังนำกลิ่นเนี่ยไปยังตัวหัววัดเซ็นเซอร์ที่เราพัฒนาขึ้น ตัวเซ็นเซอร์นี่เองอะค่ะที่เป็นเป็นเอ่อที่เรา เราเราต่อต่อวงจรออกมาแล้วก็เก็บข้อมูลทุกอย่างเลยเข้าสู่คอมพิวเตอร์แล้วก็มามามาวิเคราะห์ประมวลผลอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมสำหรับเครื่องนี้ชิ้นส่วนไหนหรือว่าการทำงานตรงส่วนไหนที่เป็นส่วนที่ยากที่สุดคะอาจารย์คะ
ส่วนที่ยากที่สุดเอ่อจะเป็นส่วนที่เป็นเซนเซอร์นะคะเซนเซอร์ที่ที่เราพัฒนาขึ้นซึ่ง มันจะต้องเป็นเซนเซอร์ชุดที่สามารถที่ตอบสนองต่อชุดของกลุ่มเอ่อกลุ่มของกลิ่นโมเลกุลของกลิ่นที่ออกมาจาก ออกมาจากข้าว ซึ่งมันก็จะแตกต่างตรงจุดนี้เองเนี่ยมันแตกต่างจากเอ่อ
อืม
e-nose ทั่วไปเพราะว่า e-nose ทั่วไปเนี่ย เอ่อเซนเซอร์เนี่ยมันเป็น commercial sensor ละ มันสามารถที่จะเขาสามารถจะเอาไป ดม ดมอะไรก็ได้ แต่ของเราเนี่ยเราพัฒนา
ค่ะ
สำหรับกลิ่นข้าวโดยเฉพาะอะค่ะ
กลิ่นข้าวโดยเฉพาะ ค่ะ
ค่ะ
อาจาอาจารย์คะแล้วในส่วนของการประดิษฐ์ชิ้นเนี้ยนะคะเอ่อมันเป็นเอ่อเครื่องต้นแบบหรือว่าอาจารย์ได้ประดิษฐ์พัฒนาจนสามารถวางจำหน่ายในท้องตลาดได้หรือว่าทำเป็นอุตสาหกรรมอะคะ
อ๋อค่ะเอ่อตอนนี้มันยังเป็นเพียงแค่ต้นแบบ ในเอ่อในห้องแลบเท่านั้นนะคะแต่ก็ เอ่อเราก็ยังมีเรายังมีเอ่อโครงการที่เราจะทำต่อต่อยอดนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องต้องพัฒนาต่อไปอะค่ะค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์คะขอถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารว่าเอ่อ
ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์ย้อนเหมือนอธิบายให้เราฟังนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการเกษตรอะเนาะว่าทำไมเราต้องมีการแบบสร้างเครื่องขึ้นมาเพื่อมาวัดกลิ่นข้าวอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อในเรื่องของการวัดกลิ่นข้าวค่ะเนื่องจากเราอย่างที่บอกค่ะที่ว่าเราเจอปัญหาเกี่ยวกับเอ่อการปลอมปนก็ดีหรือว่าปัญหาคุณภาพของของกลิ่นข้าว
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มัน มันมีคุณภาพที่ตอนนี้แนวโน้มก็คือมันค่อนข้างจะลดน้อยลงแล้วก็มันไม่มีไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะการันตีได้ว่า คุณภาพของข้าวเนี่ยของเราอ่ะดีพอหรือว่าหรือว่าไม่ดียังไงถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดในในระดับของโรงสีหรือว่าในห้องห้องปฏิบัติการเนี่ยมันก็มันก็มีวิธีทางเคมีนะคะที่จะที่จะตรวจสอบนะคะแต่เรื่องของกลิ่นเนี่ยมันยังไม่มีคนเรื่องเรื่องของกลิ่นมันยังไม่มีเครื่องมือที่สามารถจะตรวจสอบได้ตอนนี้เขายังใช้คนดม
อืม ค่ะ
คือคนที่เขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกลิ่นในการดม
อืม
ค่ะ ซึ่งปัญหาของคนเนี่ยก็คือเวลาดมเนี่ยมันก็จะหนึ่งเลยเรื่องของสุขภาพเรื่องของเอ่อการไบแอสจาก จากคนถูกไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือตัวเนี้ย ในการที่ที่จะเก็บข้อมูล ซึ่งมันเป็นออกมาสามารถจะเก็บเป็น database ได้ แล้วก็สามารถจะเปรียบเทียบ
อืม
เปรียบเทียบกับข้อมูลต่างๆได้ ค่ะ
อืม
มันมันก็มันก็น่าจะดีกว่าค่ะอันนี้คือคือจุดดีของจุดดีของมันนะคะ
ค่ะ อืมแสดงว่าปัจจุบันนี้ที่เอ่อเรียกว่าอุตสาหกรรมข้าวอะนะคะเวลาจะซื้อขายข้าวแต่ละสายพันธุ์ก็จะใช้วิธีดมใช่ไหมคะอาจารย์ ในในส่วนอืม
ก็มีมีทั้งทั้งดมด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะวิเคราะห์ทางเคมี
ใช้ เคมีอ๋อ
แต่ทีเนี้ยพันธุ์ข้าวตอนเนี้ยพันธุ์ข้าวเขามีการพัฒนาพันธุ์ข้าวอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งมันจะทำให้เอ่อความใกล้เคียงอย่างเช่นข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมปทุมธานี
อ๋อ อืม ค่ะ
หนึ่งอะไรเงี้ยมันมีความใกล้เคียงกันมากบางทีเนี่ยตรวจสอบทางเอ่อทางเคมีแล้วเนี่ยมันมันก็ยังตรวจสอบได้ไม่ชัดเจนมันจะต้องส่งส่งถึงขนาดแบบตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลานานแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าถ้าใช้เครื่องตัวนี้มันก็จะสามารถเรียกว่ามีความเสถียรเนาะมีความคงที่ในการตรวจสอบทุกๆครั้งถึงแม้ว่าจะมีการปนเปื้อนเครื่องนี้ก็จะสามารถจับได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะเครื่องมือตัวนี้เราออกแบบให้มันสามารถจะใช้ง่ายก็คือ
อ๋อ
ใช้ระยะเวลาน้อยอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวอย่างเรา run run ประมาณถ้าเกิดรวมทำซ้ำด้วยแล้วเนี่ยก็ประมาณ sample ละหนึ่งอ่าสามสิบนาทีเราก็เราก็จะได้กลุ่มของข้อมูลของกลิ่น
อ๋อ
ของของข้าวที่เราจะไปเปรียบเทียบกับกลิ่นมาตรฐานคือถ้าเกิดเรามี database อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเปรียบเปรียบเทียบกับกลิ่นมาตรฐานได้เลยที่เราเก็บไว้ค่ะ
ค่ะอยากจะให้อาจารย์ยกตัวอย่างอะค่ะเพื่อเพื่อความเข้าใจมากขึ้นว่าผลของการแสดงผลของเครื่องอะค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นความแตกต่างระหว่างข้าวหอมมะลิแท้กับข้าวธรรมดาอะไรแบบนี้ค่ะว่าเครื่องมันจะมีการประมวลผลแล้วก็แสดงความแตกต่างออกมาอย่างไรบ้างอะนะคะ
ค่ะผลของเอ่อการแสดงข้อมูลนะคะมันจริงๆมันมีอยู่สองส่วนนะคะเนื่องจากเราเก็บข้อมูลเอ่อของเซ็นเซอร์ในรูปแบบของการตอบสนองทางไฟฟ้านะคะโดยเอ่อบันทึกค่าความต้านทานทางทางไฟฟ้าของเซ็นเซอร์แต่ละตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันก็สามารถนำมาวิเคราะห์สิ่งแรกเลยก็คือเราเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของค่าค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์นะหรือเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การตอบสนองซึ่งค่าไอ้การตอบสนองนี่เองอะค่ะมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับปริมาณของไอระเหยของกลิ่นข้าวนะคะที่ทำอันอันตรกิริยากับไอตัวตัวเซ็นเซอร์นะคะยิ่งตอบสนองมากก็แสดงว่ามีปริมาณไอระเหยเยอะนะเพราะจุดนี้เนี่ยเราสามารถจะวิเคราะห์ว่าอะไรมันมีความหอมมากกว่าอะไรคือข้าวข้าวอะไรมีความหอมมากกว่าอะไรได้นะคะอันที่สองที่เราสามารถวิเคราะห์ได้คือเมื่อเราได้เอ่อข้อมูลของการตอบสนองแล้วเนี่ยของแต่ละเซ็นเซอร์เนี่ยแล้วนะคะเราเอาเอาข้อมูลชุดเนี้ยเอาไปทำวิเคราะห์
ค่ะ อืม ค่ะ
pattern ด้วยการผ่านกระบวนการทางสถิติอะค่ะก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะเราสามารถ grouping หรือว่าจำแนกความแตกต่างของกลิ่นได้โดยไอ้ในที่นี้ค่ะเราใช้วิธี Principal Component Analysis หรือเราเรียกว่า พี ซี เอ นะคะโดยโดยวิธีนี้เองค่ะมันมันจะช่วยเป็นประโยชน์ในอย่างมากเลยในการช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้จริงอย่างเช่นเอ่อเราสามารถเห็นกลุ่มข้อมูลที่ที่ของข้าวนะคะที่มีการปลอมปนแยกออกจาก สัญญาณข้าวของกลุ่มมาตรฐานได้นะหรือนำไปประยุกต์เกี่ยวกับคุณภาพของกลิ่นข้าวที่มีปัจจัยอื่นอย่างเช่นการเหม็นหืนก็ดีหรือว่าการเก็บรักษาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ระหว่างการเปรียบเทียบระหว่างการตรวจข้าวสารนะคะ ข้าวโดยโดยเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารกับการตรวจในห้องแลบเพื่อหาค่าความคลาดเคลื่อนมันมีความแตกต่างหรือว่ามีความใกล้เคียงกันไหมคะอาจารย์คะ
อย่างที่เรียนไว้อะค่ะว่าตอนนี้เราพัฒนาเป็นต้นแบบนะคะต้นแบบของของเครื่องเรายังเรายังใช้เฉพาะอยู่ในห้องแลบอยู่
ค่ะ อืมอ๋อค่ะ
นะคะเราเอ่อค่ะเอ่อแต่ว่าเราเราก็เราตอนนี้เราเก็บข้อมูลของข้าวที่เป็นข้าวถุงอะค่ะข้าวถุงห้ากิโลกรัมที่ตามขายตามท้องตลาดนะจากหลายๆยี่ห้อแล้วก็เราเอามาวัดวัดเอ่อระดับของกลิ่นของข้าวเพื่อเปรียบเทียบกัน
อืม
ค่ะแต่ว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยมันอาจจะต้องเป็น
ค่ะ
step ต่อไปแต่ช่วงนี้ก็มี มีตั้งแต่เราเราเผยแพร่แล้วก็แล้วก็ การเครื่องวัดวัดกลิ่นข้าวเนี่ยมันแพร่ออกไปอย่างเงี้ยก็มีผู้ประกอบการนะคะสนใจ
อืม
เยอะเลยค่ะก็ติดต่อเข้ามามีทั้งส่วนที่เป็นโรงสีหรือว่าประกอบการส่วนตัวนะคะผู้ที่เกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพของข้าวนะคะในทั้งในระดับประเทศนะคะทั้งแล้วก็ต่างประเทศเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
กับอืม ค่ะ เพราะว่าน่าสนใจกำลังจะเรียนถามอาจารย์ถึงประเด็นนี้อยู่ว่าทันทีที่ข่าวแพร่ออกไปเนี่ยมีผู้ประกอบการรายใดติดต่อเข้ามาบ้างหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์ก็ตอบแล้ว เพราะว่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเครื่องตรวจสอบค่ากลิ่นข้าวของอาจารย์ที่คิดค้นขึ้นอาจารย์บอกว่ามันแค่อะไรเรียกว่าฉบับกระเป๋าเนาะคล้ายๆกับกล่องเครื่องสำอางใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
อืมพวกเมคอัพต่างๆสามารถถือหิ้วไปได้ด้วยไม่ใช่เครื่องใหญ่
ค่ะ
อืมก็ก็อยากที่จะให้นำออกมาในเชิงอุตสาหกรรมได้ได้ในเร็ววันเนี่ยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็มันก็มีการเอ่อเอ่อปรับปรุงคือคิดว่าใน
ค่ะ
step ถัดไปเนี่ยค่ะก็คือเราจะก็คงมีการปรับปรุงเรื่อยๆเพราะมันมันคืองานวิจัยค่ะคืออย่างหนึ่งถ้าเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยหลังจากเราพัฒนาขึ้นเป็นต้นแบบแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ในห้องแลบได้แล้วเนี่ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในอนาคตถ้าเราต้องการที่จะเอาให้ให้ใครก็ได้เนี่ยเอาไปใช้อย่างเงี้ยมันอาจจะต้องพัฒนาในรูปเอ่อ
อืม
ให้มันเหมาะกับผู้ใช้ด้วยแล้วก็ง่ายเลือก
อืม
รูปร่างหน้าตาหรือว่าความเสถียรของ เนี่ยมันจะต้องถูกการันตีก่อนก่อนที่เราจะเอาไป ในเชิงอุตสาหกรรมอะค่ะ
ค่ะแล้วเวลาใช้งานจริงๆมันมันใช้ยากไหมคะสำหรับคนที่โอ้ก็ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มาหรืออะไรเป็นชาวนามีโรงสีอยู่ในต่างจังหวัดแล้วอยากจะเอาไปใช้นี่เวลาใช้งานยากไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็ไม่ถึงกับยากมากแต่ว่าก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลอะไม่ยากเลยก็คือเราแค่เอาเอาเอาข้าวสารมาประมาณสิบกรัมก็พอค่ะแล้วก็แล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์ใช้ซอฟต์แวร์
ค่ะ
ในการเชื่อมต่อ run พอ run ออกมาปุ๊บเราจะได้ข้อมูลไอ้ตรงที่ยากก็คือไอ้ข้อมูลตรงนี้มันต้องไปประมวลผลต่อ
อ
มันต้องใช้
ื
เอ่อมันมันมันยังไม่ถึงกับสำเร็จรูปมาก
ม อืม
มันจะต้องเอาไปทำต่ออีกนิดนึงค่ะเพื่อให้ได้ได้ผลการ วิเคราะห์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ทราบมาว่างานชิ้นนี้ได้มีการร่วมงานกันระหว่างมทรสุวรรณภูมิกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่ามีการแบ่งสัดส่วนการทำงานกันอย่างไรบ้างคะ
ที่มหิดลนะคะที่ภาควิชาฟิสิกส์โดย การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรเกียรติเกตเจริญนะคะคือเขาเป็นจริงๆเขาเป็นตัว ต้นแบบเลยของ อีโนสนะคะ ค่ะเราร่วมมือในในส่วนที่อาจารย์เขาเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาให้ ตั้งแต่ต้นนะคะเครื่องมือนี้จริงๆแล้วเนี่ยพัฒนาต่อยอดจากของอาจารย์เขานั่นแหละค่ะแต่ว่าเราพัฒนา เรามาแค่พัฒนามาต่อต่อยอดก็คือเรา เราทำให้มันเหมาะกับการวัดกลิ่นข้าวโดยพัฒนาทั้งหัววัด อันนี้คือเป็นของเราเลยหัววัดหัววัดข้าวนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบอีโนตเดิมที่ของอาจารย์เขาทำอยู่แล้วให้มันเหมาะ ให้มันเหมาะกับการเพื่อให้มันตอบสนองต่อกลิ่นข้าวได้ดีขึ้นนะคะ
อื มค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนงานของอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกแล้วว่ามีแนวโน้มแล้วก็มีทิศทางในการที่จะพัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นอยากให้อาจารย์ได้ได้พูดถึงตรงนี้อีกสักนิดนึงอะค่ะว่าอาจารย์จะมีแนวทางหรือว่ามีโครงการที่จะพัฒนาเครื่องนี้ต่อยอดไปอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะอันดับแรกเลยเนี่ย ก็จะคิดว่าจะพัฒนาในส่วนของเซ็นเซอร์เพื่อให้มันมีความเสถียรมากขึ้น นะคะเพื่อที่เราก็ให้มันตอบสนองตอบสนองต่อต่อกลิ่นข้าวได้ดียิ่งขึ้นนะมีจำนวนหลากหลายมากขึ้นเพราะตอนนี้เรา ผลิตเป็นเซ็นเซอร์ ชุดเซ็นเซอร์นะคะเราเรียกว่าชุดเซ็นเซอร์เราเรียกว่า sensor array แล้วกันนะคะก็คือมันจะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลายๆชนิดอยู่ด้วยกันตอนนั้นเรามีแค่สี่ชนิด
ค่ะ
แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยมันมีสี่ repeating unit ก็คือมีหน่วยซ้ำสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน่วยหนึ่งของชุดเซ็นเซอร์เนี่ยมีทั้งหมดสิบหกหน่วยด้วยกัน นั้นถ้าเกิดเราอยากให้มันมีประสิทธิภาพในการตรวจวัดมากขึ้น เราจะต้องอาจจะต้องเพิ่มจำนวนชนิดของตัว ตัวเซ็นเซอร์นะคะให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นมันก็คล้ายๆกับจมูกคนเราที่มันมีเซลล์รับกลิ่น ที่มีหลายๆชนิดแต่ละชนิดก็มีหลายๆมีหลายๆตัวอย่างเงี้ยค่ะคือจะพยายามจะเลียนแบบมนุษย์นะคะอันนั้นคือในส่วนของการพัฒนาเซ็นเซอร์นะคะในส่วนของพัฒนาตัวเครื่องระบบอิเล็กทริกเนี่ย ก็จะต้องพัฒนาให้มัน มันง่ายต่อการใช้นะคะแล้วก็รูปร่าง รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันมันจะต้องพัฒนาให้มันเหมาะกับคนคนใช้ทั่วๆไปได้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะสามารถจะต่อยอดถึงอุตสาหกรรมได้อะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์ช่วยย้ำถึงข้อดีข้อเสียของเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารที่อาจารย์ได้คิดค้นขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อข้อดีเนี่ยของจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะที่เอาไว้สำหรับตรวจวัดกลิ่นข้าวเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันสามารถจะเก็บข้อมูลในในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอล เป็น digital data ได้ซึ่งมันดีเหนือกว่ากว่ามนุษย์คนเรามันไม่สามารถจะเก็บข้อมูลแล้วก็สามารถเปรียบเทียบในระยะยาวได้นะคะแล้วก็ระบบเนี่ยมันมีความมีขนาดเล็กพกพาได้ แล้วเราสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วนะภายในภายในวันวันเดียวเนี่ยเราก็สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะเลย นะคะสามารถอ่าแล้วก็ ถ้าเกิดเอาไปใช้ก็มันก็จะง่ายง่ายแล้วก็มันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าใช้ใช้จมูกคนดม
อืม
ค่ะส่วนข้อเสียเนี่ยคือคิดว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้ค่ะเนื่องจากมันมันเป็นการ ระบบมันเนี่ยเลียนเป็นการเลียนแบบจมูกของมนุษย์นะคะก็คือข้อเสียของมันก็เลยเป็นว่าเอ่อมันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแค่ในเชิงของ ข้อมูลเชิงคุณภาพเท่านั้นนะคะในเชิงของปริมาณเนี่ยมันมันไม่สามารถจะทำได้ ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังอยู่ตอนนี้แล้วมีข้อสงสัยอาจจะรับฟังไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นหรือว่ามีตัวข้อมูลเชิงลึกอยากจะสอบถามอาจารย์จะสามารถติดต่ออะไรไปได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่ต้นดอกหน่วยสังกัดได้เลยค่ะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะหรือติดต่อเอ่อทางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า หรือใครจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมแลบก็เราก็ยินดีค่ะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่ศูนย์นนทบุรีค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าถ้าในเว็บไซต์ตอนนี้ได้มีข้อมูลอยู่บ้างไหมคะเว็บไซต์ของมหาลัย
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับเอ่องานงานวิจัยเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเอาไปอัปเดตให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ จะได้แจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับฟังอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาทางทางงานวิจัยจะเรียกว่าเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ถ้าชื่อนิคเนมก็คือจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าคะ
ค่ะ
หรือว่ามันชื่อรวมๆกันแบบนี้
เอ่อจมูกอิเล็กทรอนิกส์นี่เป็นเป็นเป็นชื่อของเครื่องมือค่ะแต่ถ้าเกิดบอกว่าแบบว่าเออก็เครื่องวัดข้าวสารก็ได้ค่ะกลิ่นข้าวสาร
อืม ค่ะ
คือจมูกอิเล็กทรอนิกส์มันเอาไปวัดได้หลายอย่างนะคะเป็นแบบว่า
อ๋อ
สำหรับอาหารที่ต่างๆก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือว่าเราก็จะบอกว่าเป็นเครื่องจมูกอิเล็กทรอนิกส์สำหรับวัดกลิ่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถไปวัดพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะมันขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ที่เราที่เราออกแบบ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเราต้องคุยกันต่ออีกนะคะเนี่ยแต่ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะอาจารย์เวลาก็หมดลงแล้วสำหรับวันนี้ทางรายการ
ค่ะ
RMUT Society ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะดรพนิดาหล่อวงตระกูลอาจารย์ประจำสาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะที่มาให้ข้อมูลและก็เสียสละเวลามาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะคะก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเครื่องวัดกลิ่นข้าวสารนะคะกับดรพนิดาหล่อวงตระกูลค่ะซึ่งวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้จักกับนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้กันมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีความสนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่างที่ทางดรพนิดาได้บอกเอาไว้นะคะและดรพนิดาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าจะอัปเดตข้อมูลลงในเว็บไซต์สำหรับผู้ที่สะดวกนะคะไม่ไม่สะดวกในการโทรศัพท์อาจจะอยากเข้าไป ดูข้อมูลก่อนในเบื้องต้นนะคะก็สามารถคลิกกันเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอต rmuts ดอต เอ ซี ดอท ที เอช นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลและเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน RMUT Society ในค่ำวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วจะมีอะไรในครั้งหน้านะคะต้องติดตามรับฟังกันเกี่ยวกับเรื่องราวของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์งานบริการวิชาการหรือผลงานอื่นๆนะคะเราจะนำมาฝากกันในที่นี่ค่ะ RMUT Society สำหรับวันนี้ดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงาลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น อะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม
แค่คำว่ารักคำเดียว ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ เก็บไว้เพื่ออะไร ได้แต่โกรธตัวเอง ที่ทำเป็นเย็นชา ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลยแล้วเราจะได้รักกันไหม
ทั้งที่ในใจมันร้อง
บอกว่ารัก
แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้
มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลยแล้วเราจะได้รักกันไหม จะมีไหมสักวันที่ฉัน กล้าบอกคำคำนี้ ที่จริงฉันนั้นรัก รักเธอหมดใจ
รายการดีมีสาระ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
มีความสุขกับนิทานอีสปวันนี้เสนอตอน
ลาและสุนัข ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงลาและสุนัขหนึ่งตัวไว้ ชาวนาค่อนข้างให้ความรักและเอ็นดูแก่สุนัขเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกิน สุนัขตัวนั้นจึงเข้ามาเล่นและวิ่งรอบกระโดดโลดเต้น เลียไม้เลียมือของชาวนาอยู่เสมอ ลาเมื่อได้เห็นพฤติกรรมของสุนัขจึงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทั้งที่ตัวของมันเองก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ต่างที่มันต้องทำงานหนักและไม่ได้รับความสนใจจากเจ้านาย ด้วยเหตุนี้ลาจึงมีความคิดแผลงๆขึ้นมาว่า การจะให้เจ้านายของมันหันมาสนใจในตัวมันเหมือนกับสุนัข มันก็คงต้องทำตัวเลียนแบบสุนัข วันหนึ่ง ลาจึงแหกคอกออกมา ทำตัวกระโดดโลดเต้น และส่งเสียงออดอ้อนชาวนาแบบสุนัขทำ หลังจากนั้นพยายามจะตะกายและแลบลิ้นเลียชาวนา แต่เนื่องจากขนาดตัวของมันที่ต่างกับสุนัข จึงทำให้ชาวนาล้มลง และด้วยความตกใจ ชาวนาจึงเรียกบริวารให้เข้ามาช่วย บริวารของชาวนาเมื่อเห็นชาวนาได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของลา จึงเข้ามาล้อมลา และไล่ทุบตีมันต้อนลากลับเข้าคอก ลาเมื่อได้รับการปฏิบัติอย่างดุดัน จึงต้องยอมกลับเข้าคอก และเจ็บปวดไปกับผลของความคิดแผลงๆของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำที่ไม่เข้าท่าไม่ใช่เรื่องตลก